สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวมือถือ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี นะครับ ซึ่งถามว่าเราเราเริ่ม A สามสิบหก ก่อนนะครับ คือหลายคนก็บอกว่าเอ้ A ห้าสิบหก เนี่ย หลายคนรีวิวไปก่อนหน้านั้นแล้ว ผมก็เลยคิดว่าผมจะดองไว้ในคลิปสุดท้ายต่อจาก เอ ศูนย์ หก นะครับ แน่นอนครับว่าตัวนี้มีความน่าสนใจเพราะราคานั้นเปิดตัวที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่มันดีจริงหรือเปล่าตามที่หลายคนคุยและขุมพลังเป็น Snapdragon หก Gen สาม นั้นจะมีฤทธิ์เดชแค่ไหนเรามารับชมกับตัวนี้ได้เลยครับ เรามาดูรูปลักษณ์หน้าตานะครับของ Samsung Galaxy A สามสิบหก กันครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว Super AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสุดๆอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นิตนะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยว่าหน้าจอเป็นแบบเดียวกันกับ Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็จะมีกล้องหน้าความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันเลย รองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค เหมือนกันเช่นเดียวกันครับแต่ว่าสิ่งที่จะต่างกันนะครับ นั่นคือด้านข้างและรอบตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบโพลีคาร์บอเนตหรือว่าพลาสติกนั่นเองครับ แล้วก็ด้านบนนี้จะมีช่องนะครับ สองอันก็คือจะเป็นรูของไมโครโฟน แล้วก็ลำโพงมาให้หนึ่งจุดด้วยเช่นเดียวกันครับ ลืมบอกว่าตัวนี้กันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ ด้านข้างมี Key Island เหมือนกัน แต่ว่าในปุ่มนะครับ มันก็จะมีเรื่องของการสัมผัสที่แตกต่างกันนะครับ โดย เอ ห้าสิบหก จะสัมผัสแล้วดูแบบเหมือนกับเป็นโลหะไปทั้งชิ้นนะครับ แต่ว่านี่ก็พลาสติกทั้งชิ้นเหมือนกัน ในปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่ม power พร้อมกับสั่งงานในระบบ Bixby แล้วก็เพิ่มระดับเสียง แคปเจอร์หน้าจอลดเสียงกับ power พร้อมกันครับ ด้านล่างเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ มีช่องใส่ซิม มีไมโครโฟน สอง รูนะครับ ยู เอส บี Type C แล้วก็ลำโพงนะครับ ตัวนี้ยังเป็น Dual Speaker อยู่นะครับ พลิกมาทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั้นก็จะมีความแวววาวกว่าประมาณหนึ่งนะครับกล้องนะครับวางตำแหน่งใกล้เคียงกันเลยนะครับ แล้วก็มีกรอบเลนส์เหมือนกัน แต่ว่าพอดูจากมุมนี้ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ กรอบเลนส์ของตัว เอ ห้าสิบหก นั้นนะจะมีการแบ่งเหมือนแบ่งช่องนะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีนั่นเองครับสำหรับในกล้องหลังนะครับ ก็จะประกอบด้วยเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับ พี ดี เอฟ พร้อมกับ โอ ไอ เอส มาให้ แล้วก็มี เลนส์ Ultra Wide นะครับ ลดความละเอียดลงมาเหลือ แปด ล้านพิกเซลครับ แล้วก็มีเลนส์ macro มาให้ ห้า ล้านพิกเซลเหมือนกัน รองรับการถ่ายวิดีโออยู่ที่ โฟร์ เค นะครับ แต่รุ่นนี้สามารถถ่ายวิดีโอแบบ slow motion ได้แบบ super slow เลยครับ ด้วยการออกแบบของมือถือตัวนี้นะครับทำให้ใช้ด้านหน้าเป็นกระจก Gorilla Victus Plus นะครับ แต่ว่าตัวด้านหลังนั้นน่ะก็เป็นกระจกเหมือนกันนะครับ ก็คือทั้งสองรุ่นนี้มันจะมีแค่ส่วนเดียวที่เหมือนกันคือกระจก แล้วก็ตัวของเซ็นเซอร์บางอย่างเท่านั้นนะครับ ก็ทำให้มือถือตัวนี้นะครับ Samsung Galaxy A สามสิบหก นั้นจะมีความโดดเด่นที่น้ำหนักเบากว่า ระบบปฏิบัติการนะครับยังคงเป็น One ยู ไอ เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ Android สิบห้า แล้วนะครับ ฟังก์ชันอาจจะถูกลดทอนจาก Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า พอสมควรนะครับ แต่ในฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็ต้องบอกไปเลยนะครับว่าตัวนี้มันก็ลดทอนจากตัวของ Samsung Galaxy A ห้าหก ไปอีก step หนึ่งนะครับ อย่างเช่นนะครับ หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูแกลเลอรี่กันนะครับสมมติว่าอ่าแกลเลอรี่เป็นภาพนี้แล้วกันเนาะ เป็นภาพนี้ครับ ในตัวของคุณสมบัติอัจฉริยะนะครับยังคงมีมาให้ ลบวัตถุแล้วก็สแกนต่างๆมีมาให้นะครับ อ่านออกเสียงมีเหมือนกันนะครับ คือเอาง่ายถ้าเป็นพื้นฐานนะครับนี่ก็เหมือนกัน ลบเงา remaster ลบวัตถุอะไรเงี้ยก็ยังมีมาให้นะครับ ก็เป็นโหมดที่สะดวกและก็ทำงานได้ค่อนข้างรวดเร็วครับ ตัดต่อวิดีโออัตโนมัติในเครื่องก็ยังมีมาให้อยู่นะครับก็เรียกว่าฟีเจอร์ต่างๆนั้นนะก็เรียกว่าเท่าเท่ากัน อาจจะหายไปบางอย่างเท่านั้นนะฮะ แต่ภาพรวมผมคิดว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะฮะ จริงหรือเปล่าก็ลองพิสูจน์กันดูที่หน้าร้าน Samsung นะครับ แต่ว่าถ้าที่ผมทดลองมาเนี่ยฟีเจอร์ค่อนข้างครบนะครับ ถ้าไม่ได้คิดอะไรเยอะเหมือนกับ ทดทอนมาจากรุ่นที่บนกว่านิดหน่อยเท่านั้นเองครับ โอเคสำหรับใน เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของกล้องที่หลายคนรอคอยว่ามันจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ สำหรับฟีเจอร์กล้องนะครับยังคงเหมือนเดิมครับรองรับการซูมได้สูงสุด สิบ เท่านะครับ โฟร์ เค ทำได้นะครับนี่หกสิบ frame rate ก็ได้นะครับ โฟร์ เค ก็ยังคงได้ แต่ว่า โฟร์ เค ของตัวนี้ไม่ได้ครบทุกเลนส์นะครับ ก็คือจะได้เลนส์เฉพาะเลนส์หลักเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ในส่วนของกล้องหน้าก็ได้ โฟร์ เค เหมือนกัน โหมดต่างๆก็มีมาให้ค่อนข้างครบนะครับ แต่ว่าสังเกตก็คือ Super Slow Motion เนี่ยจะมาโผล่ในรุ่นนี้นะครับ เท่ากับว่ามันสามารถที่จะถ่ายได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แต่ frame rate ที่ เก้าร้อยหกสิบ ครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะ ว้าวอยู่นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้มีฟีเจอร์เหมือนกับรุ่นพี่เขานะครับ อย่างไรก็ตามครับ โหมด Fun ก็ยังคงมีมาให้เท่ากับเราสามารถที่จะถ่ายภาพที่เป็นแบบ การตกแต่งพิเศษผ่านตัวของอ่า Snapshot ได้อยู่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวอย่างภาพกันนะครับ ว่า Samsung Galaxy A ห้าหก นั้นจะ เก็บรายละเอียดได้ดีขนาดไหนนะครับ เราจะลองซูมจาก Samsung Galaxy A สามหก แต่ระยะ ศูนย์จุดห้า นะครับ ตอนนี้คือ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง ครับ สอง ครับ สี่ ครับ ไปได้สุดแค่ สิบ เท่านั้นก็จะได้ประมาณแบบนี้ครับ สำหรับอันนี้นะครับเป็นกล้องหน้าของ Samsung Galaxy A สามหก นะครับ ก็เก็บรายละเอียดสีสันนะครับ ในสภาพกลางวันถือว่าทำได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกับสภาพแสงน้อยกันว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับอันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการถ่ายภาพในที่แสงน้อยของ Samsung Galaxy A สามสิบหก ห้าจี นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ถามว่าเป็นยังไงก็ถ้าไม่มีแสงพอก็จะมืดตึ๊ดๆแบบนี้นั่นเองครับ สำหรับสเปคนะครับของ Samsung Galaxy A สามหก นะครับ ก็จะมาพร้อมกับขุมพลัง Qualcomm Snapdragon หก Gen สาม แล้วก็การ์ดจอ Adreno เจ็ดร้อยสิบ สำหรับสเปคไทยนะครับ จะได้แรมแปดกิกแล้วก็ความจำในตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกจะไม่สามารถเพิ่มความจำได้นะครับ รองรับ Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสี่ จี พี เอส ห้าจี แล้วก็มีพอร์ตชาร์จไฟเป็นแบบ ยู เอส บี Type C ซึ่งสามารถเชื่อมต่อข้อมูลได้ แต่ว่าเป็นมาตรฐาน สองจุดศูนย์ แบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ รองรับการชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์แบบสายเท่านั้นครับ คะแนนประสิทธิภาพนะครับ เราเริ่มต้นจาก AnTuTu ทำได้ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบ คะแนนครับ Geekbench ครับทำได้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน Multi-Core ทำได้ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ถือว่าคะแนนค่อนข้างสูงครับ แล้วก็มาในเรื่องของ ทรีดี Mark นะครับ Wildlife ทำได้อยู่ประมาณแบบนี้ กราฟิกออกมาถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะครับ แต่จะไม่ได้เร็วมากมายนัก และทีนี้เรามาดูคะแนนตัวอื่น ก็ถือว่าคะแนนค่อนข้างที่จะสูงดีใช้ได้อยู่ครับ Speed Test นะครับกับ Wi-Fi หก ครับ เมื่อเครือข่ายว่างก็เลยจะทำให้ความเร็วที่เรา test นั้นก็เลยสูงขึ้นไปด้วยครับ ถือว่าความเร็วของตัวเครื่องตัวนี้ก็รองรับกับการใช้งานที่ค่อนข้างหลากหลายด้วยเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นเกมกันว่ามันจะเป็นอย่างไรกันครับ เช่นเคยครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าหก อ๋อขออภัย เช่นเคยครับสำหรับ Samsung Galaxy A สามหก นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์การเล่นเกมก็คือมีเครื่องมือต่างๆนะครับ เช่น ป้องกันการสัมผัส การบันทึกหน้าจอทั้งภาพนิ่งและวิดีโอรวมถึงบล็อกปุ่มบล็อก Bixby บล็อกเรื่องของการจัดการความสว่างได้นะครับบล็อกขอบข้างได้ เปิดแอปพลิเคชันได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีโหมดว่าเป็นโหมดสมดุลนะครับแรมใช้เท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างครบ แล้วก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่องแต่อย่างใดครับ เอาละครับ ตอนนี้มาทดลองเล่นเกมกันนะครับสำหรับ Asphalt เก้า Unite นะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกม Zenless Zone Zero กันครับ ภาพนะครับเราปรับเป็น สามสิบ frame rate ค่า default ของเครื่องนะครับ แล้วก็ Gesture Control เช่นเคย ภาพออกมานะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าอาจจะไม่ได้สวยเท่ากับ Samsung Galaxy A ห้าหก นะครับ แต่ในเรื่องของความรวดเร็วในการเล่นนะครับ ผมถือว่าก็สอบให้สอบผ่านเลยนะครับ เพราะว่าในเรื่องของความเร็วความยืดหยุ่นในการทำงานของกราฟิกนะครับ เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าแบบหกสิบเนี่ยอาจจะมีการกระตุกเกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีขายแค่รุ่นเดียวคือ แรม แปดกิก แล้วก็ความจำภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเกม Zenless Zone Zero กันนะครับว่า ถ้ามีเกมที่หนักกว่านี้กินทรัพยากรหนักมากขึ้นมันจะเป็นอย่างไรนะครับ
Crush everything! Creator, give me a blessing!
สำหรับฟีเจอร์แบตเตอรี่ของ Samsung Galaxy A สามหก นะครับ ยังคงเป็นเหมือนเดิม ตอนนี้นะครับมันยังเรียนรู้การใช้งาน มันยังไม่สามารถบอกว่ามันเหลืออีกกี่ชั่วโมงหมดนะครับ มีโหมดก็คือประหยัดพลังงานเท่านั้น ระบบป้องกันแบตเตอรี่ก็คือสามารถที่จะเปิดได้เพื่อเป็นการ save ไม่ให้แบตเตอรี่นั้นเสื่อมเร็วนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีฟีเจอร์ด้านล่างนะครับคือในเรื่องของการชาร์จด่วนครับ ซึ่งสามารถชาร์จด่วนได้ถึง สี่สิบห้า วัตต์ทีเดียวแล้วก็จะมีหรี่แสงอัตโนมัติเมื่อไฟเหลือน้อยนะครับ แสดงผลเปอร์เซ็นต์ได้ แล้วก็มีข้อมูลแบตเตอรี่ ซึ่งจะแสดงผลก็คือสถานะเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ เรื่องของปริมาณความจุนะครับ คุณภาพเท่าไหร่ ชาร์จไฟไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็วันเดือนปีผลิต แล้วก็ใช้ครั้งแรกเมื่อไหร่นั่นเองครับ ทีนี้หลายคนก็คงอยากรู้ว่าเรื่องของการใช้งานของเราเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราได้มีการชาร์จอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันกลับขึ้นมาหน่อยนะครับ พบว่าจากตอนแรกมันอยู่ประมาณช่วง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ การใช้งานก็จะมี Google Map มีโหลดเกม เล่นเกมนะครับ แล้วรวมไปถึงการทดสอบ benchmark บางตัวด้วยนะครับ ผลที่ได้นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราเปิดหน้าจอรวมกันอยู่ที่ สี่ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ถือว่าค่อนข้างที่จะนานอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวไปดู พี ซี Mark กัน พี ซี Mark ของ Samsung Galaxy A สามสิบหก นะครับ หรือ A สามสิบหก เอาใหม่ พี ซี Mark ของ Samsung Galaxy A สามสิบหก นะครับ ทำได้อยู่ที่ สิบ ชั่วโมง สิบห้า นาทีครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง ส่วนรูปแบบของการชาร์จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้เราได้ทดลองเสียบกับอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งมีกำลังสูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ผลที่ได้นะครับโมมิเตอร์จะบอกก็คือ สี่สิบ วัตต์ หมายความว่าเมื่อนี้มันสามารถที่จะรับกำลังไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองครับ ดังนั้นพอเป็น สี่สิบห้า วัตต์นั่นมันจะทำให้ในเรื่องของการชาร์จนั้นน่ะจะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ จะใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นก็ไฟเต็มแล้วครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการรีวิว Samsung Galaxy A สามหก ห้า จี นะครับ ก็ต้องบอกไปเลยนะครับว่านี่คือมือถือที่downgrade จาก เอ ห้าหก อยู่ประมาณหนึ่ง แต่ไม่ได้ถึงกับน่าเกลียดอะไรนะครับ แต่ว่าลูกเล่นต่างๆนั้นเรียกได้ว่ามาครบถ้วนไม่ว่าจะเป็น Dual Speaker นะครับ มีฟังก์ชัน เอ ไอ ที่คล้ายๆกัน แต่ว่าบางอย่างอาจจะหายไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ รวมถึงความจำด้วย เพราะว่ารุ่นนี้จะได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเท่านั้น บางคนบอกพอบางคนบอกไม่พอ ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่สามารถเพิ่มความจำได้นะครับ เพราะว่ามันมีแค่ช่อง Dual SIM เท่านั้น ราคาผมคิดว่า make sense สำหรับคนที่อยากได้มือถือตรงกลางที่มีศักยภาพที่ดีนะครับ ก็สามารถที่จะไปจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้เพราะวางขายแล้วนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคยนะครับ แล้วก็ใน facebook dot com slash บอกก็มีเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ตัวอย่างภาพที่เป็นภาพนิ่งจริงๆ ให้คุณดูด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันครับ